No te quites ahora, que tú solo empieza. Mueve la cabeza.
วันนี้มีเรื่องข่าวดีจะบอก ช่องโอลิฟนะจ๊ะ ผู้ติดตาม 30 แล้ว เย้ ใครที่ยังไม่เข้าไปติดตามก็เข้าไปติดตามได้นะ แล้วใครที่อยากจะให้ทำคลิปคอนเทนต์อะไรบอกมาได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับเที่ยว เกี่ยวกับเกม อะไรก็บอกมาได้นะ ยกเว้นเกมที่ไม่ได้โหลดมาเล่นก็อย่าหาให้ลิฟต์มาเล่นนะคะทุกคน เอาเกมอะไรก็ได้ที่ทุกคนเล่นนะคะ สมัยนี้ก็น่าจะมีเยอะอยู่แล้วเกมแต่ละเกมนั่นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับลินนะคะ ก็คลิปนี้ก็ไม่ใช่คลิปแนะนำตัวอะไรนะคะ เป็นคลิปว่าใครจะมาแสดงความยินดีก็มาได้นะคะทุกคนจะขอบคุณอย่างงามเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย